โอเคครับน้าๆ กว่าจะเจอหมาย หมายอะไรก็ไม่รู้นะครับ มาแบบสุ่มๆ มั่วๆ ปลาไม่รู้มีหรือเปล่าเนาะ หาหมายยากครับ ช่วงนี้น้ำเริ่มแห้งแล้ว อากาศเย็นด้วย ปลาไม่ค่อยกิน โอเค ก็สวัสดีน้าๆ นักตกปลานะครับผม วันนี้พามาตกปลาหลังเลิกงานนะครับ ตกชิงหลิวหมายน้ำไหลนะครับผม ก็ขับรถมาเรื่อยๆ ครับ เลาะๆ มาดูหาที่ลงเบ็ดครับ ก็ตรงนี้มันเป็นที่ที่เขาแบบทำคันดินนะครับ กั้นไม่ให้น้ำเซาะตลิ่งนะครับผม มันเป็นหินนะครับ โซนนี้เป็นหินหมดเลย แต่ก็พอลงเบ็ดได้นะครับ ก็มาตกชิงหลิวระยะ 3 เมตรครับน้าๆ เดี๋ยวลองดูว่ามีตัวหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้ก็เซตอุปกรณ์เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้ว ไปลุ้นกันว่าจะมีตัวให้น้าๆ ดูหรือเปล่านะครับ ลุยเลยครับผม มีปลากินอยู่ครับ แต่น่าจะเป็นปลาเล็กหรือเปล่าครับ วัดไม่ติดครับ ว้าย มีเข้าเหยื่อครับ ปลาเข้าเหยื่อครับ ปลาอะไรไม่รู้ วัดเลยดีกว่า โอ้โห ขาด น่าจะยี่สกครับ เหี้ย ขาดเลยครับ ไอสัตว์เอ้ย ยี่สกแน่นอนครับ วิ่งอย่างนี้ โอ้ เหลือขอเดียวเลยครับ ขาดไปหนึ่งตะขอครับ ไอ้เหี้ยเอ้ย นี่ได้แต่เกล็ดมา แต่ก็ดูแล้วไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าแรงดีเหลือเกินครับ ไม่งั้นก็เป็นปลาตะโกกครับน้าๆ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนตัวเบ็ดก่อน แหม หมายแบบนี้โหดจัดครับ ขาดไปแล้วหนึ่ง หมายหน้าผานะครับ <laughs> ไป สู้ต่อครับ สายเมนก็สั้นเรื่อยๆ ครับ ก็ไม่ยอมทิ้งเซฟเองครับ ปลาไม่ใหญ่หรอกครับ แต่ว่าแรงดีครับ น่าจะเป็นพวกปลายี่สกนะครับ ปลายี่สกไซส์เล็ก ไปลุ้นต่อว่าจะมีอีกหรือเปล่า ผมเปลี่ยนเป็นเบ็ดเบอร์ 1 แล้วนะ ไอ้ที่ขาดไปเมื่อกี้นี่สายหน้านี่ 10 ปอนด์ ตัวเบ็ด 0.8 นะครับ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนไซส์เบ็ดใหญ่ขึ้นมานิดนึง กินอีกแล้ว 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 ปลาอะไร โอ้ นี่ยี่สกแว้นนี่เองครับ ปลาแว้นครับผม ไซส์นี้เลยครับ นวลจันทร์ครับ นวลจันทร์เทศครับ น่าจะรุ่นเนี้ยครับ ไซส์นี้เลยครับที่โดนไปเมื่อกี้นะครับ ตัวงามๆ อยู่ เดี๋ยวเก็บเป็นตัวประกันก่อน ถ้าไม่ได้เยอะก็ปล่อยครับ ไซส์นี้ นี่ ปลานวลจันทร์นะครับ แต่เมื่อกี้ตัวใหญ่กว่านะ ที่หลุดไป เพราะว่าเกล็ดใหญ่กว่านี้ ไป ลุยต่อครับ วันหลังต้องเอาสปิวมาแล้วครับ หมายค่อนข้างเงียบนะครับ ไม่ค่อยมีนักตกปลานะครับ แล้วก็น้ำมันแคบด้วยครับ ผมชอบดี หมายล่องน้ำมันลึกนะครับเนี่ย น้ำลึกประมาณเกือบ 2 เมตรนะ ผมว่านะ น่าจะมีเกือบ 2 เมตรนะครับ เพราะว่ามันสายมันดิ่งลงเลยนะครับ มีปลาเข้าเหยื่อครับ แต่ว่าปลาเล็กหรือเปล่าเนาะ เนี่ยเข้าเหยื่ออยู่ครับ เนี่ยครับ โยกปลายคันอยู่ อื้อหือ ไม่ได้ครับ ไม่อยู่ น่าจะเป็นปลาเล็กครับ สนุกอยู่ครับ ปลากินก็สนุกครับผม โอ้โห ขึ้นตรงนี้ ดีดหางอยู่นี่ มีลุ้นแม่งานนี้ จะกินก็มากินเด้อ ไม่กินจะกลับบ้านแล้วเด้อ นี่ไง โดนแล้ว ปล่อยเซฟไปแล้ว ปล่อยเซฟไปแล้ว ไป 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 ขาดไปแล้ว โอ้ย ไม่ขาดครับ อยู่ครับ อยู่ อยู่ นี่ไง บอกแล้วว่ามันต้องโดนครับ โอ้ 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เบ็ดเบอร์ 1 ปลาอะไรครับ อื้อหือ โอ้ย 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 โอ้โห โดนอะไรครับเนี่ย หางแดงๆ ครับ ปลาบ้าหรือเปล่า เกี่ยวแปลกๆ ครับ เกี่ยวแปลกๆ หางแดงๆ ครับ เกี่ยวหางมาแน่เลยครับ โอ้ ปลาบ้าครับ โดนจนได้ โดนจนได้ บอกแล้วว่ามันมีตัวครับ หมายนี้ เกี่ยวหางมาครับ โอ้โห อะไรจะซวยขนาดนั้น จะหลุดหรือเปล่า น้าๆ ว่าจะรอดไหมครับ ดูครับ ว่ายอยู่กลางน้ำครับ ว้าย เป็นปลาบ้าครับ โอ้ เฮ้ย เอ้ย มานี่ ไม่เอาสิ เกี่ยวหางมา นี่ไงครับ ได้ตัวแล้ว ปลาบ้าครับผม โอ้โห เกี่ยวหางมาครับ เบ็ดขาดติดปากไปตัวหนึ่ง เนี่ยฮะ เกี่ยวหางตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งขาดเลยครับ ขาดอยู่กับปากนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับ ยังได้ตัวอยู่ครับ เบ็ดเหลือตัวเดียวครับ อีกตัวหนึ่งขาดครับผม ขาดแล้วก็ติดปากอยู่ครับ เนี่ยครับ นี่เลยครับ สวยๆ เลยครับ คิดว่าไม่ได้ตัวแล้วนะ ปลาบ้าครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็แสงหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมค่อยมาซ้ำดีกว่าครับ เดี๋ยวเอาคันสปิวมาดีกว่า เพราะว่าน้ำมันแรงแล้วก็ปลามันค่อนข้างมีไซส์นะครับ แต่วันนี้ไม่เอาปลากลับนะครับ วันนี้ผมจะปล่อยนะครับ โอเค ไปปล่อยปลาก่อน ไซส์งามๆ อยู่ แต่เดี๋ยวจะปล่อยนะครับผม <coughs> เดี๋ยวค่อยมาตกใหม่ครับ ขี้เกียจเอากลับครับผม ปลาบ้าครับ จอมปล่อย จอมถ่ายคลิปครับ <laughs> ไปครับ เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ ปลานวลจันทร์ไซส์น้อยนี่ก็หลายครับ เนี่ยมันตัวน้อยครับ ก็เลยบ่เอากลับเลย ปล่อย เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ ปลานักอยู่ไหมนี่นะ <laughs> ปลายังหลายอะ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ครับนะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ